สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกิตติมาสตอรี่ค่ะ ก่อนรับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้หมอลำเสียงวิหคทำการแสดงอยู่ที่วัดฮรุณธรรมรังษี อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานีนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศค่ะ สถานที่จัดงานวันนี้ภายในวัดนะคะ รวบทำบุญคนละ ยี่สิบ บาทหรือตามกำลังศรัทธานะคะ สาดเสื่อเต็มหน้าเวทีแล้วค่ะ สถานที่ก็จะแคบนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ ล้นออกมาจากถึงถนนแล้วค่ะ ป๊าด สาดเสื่อปูชิด หน้าเวทีเลยนะคะ ทะเลสาบ
อยู่ระยะขอบนี่ล่ะ
แซ่บบ่ค่ะคุณแม่ กินข้าวหน้าเวทีกินกับหยังคะป๊าด
เขากำกินเป็นว่า
อุ๊ยของมักตัวค่ะ
พอมาย่านบ่ทันบ้านทันเมียงคนละยังบ่ได้นั่งหา
อื ออยู่ไสอยู่ไกลบ่
บ่ไกลดอกก็อยู่ละเอ็ดพุ่นล่ะแต่ว่าหังมาเฮ็ดเฮ็ดงานแถวนี้
หือ อยู่ร้อยเอ็ดแต่ว่าเฮ็ดงานอยู่แถวนี้
บ่บ่มามามาว่าคันบ่ว่าสิกลับบ้านนั่นน่ะได้ยินว่าหมอลำอันนี้มาก็พากันพาเบิ่งกันตัว
อื ม อยากเบิ่งไผล่ะ
โอ้ยอยากเบิ่งน้องอาอายอะเนาะ
อยากเบิ่งน้องอ๊ะอาย เอฟ ซี อันน้องอ๊ะอายติ
เอฟซีน้องอาอายยามมื้อคืนบ่ได้เน้นคันบ่ได้เบิ่งนอนบ่หลับดอก
อืมจักหน่อยนี่นั่งหน้าเวทีนี่บ่ต้องย้านว่าบ่ได้จับนั่งหน้าเวทีนี่
ก็ยังว่าอยากสั่นย่านบ่ได้นั่งหน้าเวทีแล้วจังพากันห่อข้าวห่อน้ำมา
มาแต่เว็นเลยบ่มาฮอดจักโมง
ก็มามาบางสามสิบนาทีแล้วนี่
อืมอืมแซ่บบ่พ่อป๊าดกินข้าวกับลูกชิ้นเนี่ยคือกันค่ะพวกหนูก็กินข้าวจั่งซี้ล่ะกับลูกชิ้นตำบักหุ่งมันบ่มีเนาะเราก็กินอืมข้าวเหนียวนิ่มนิ่มแช่จั่งใดนี่
เอาไหมคะ พี่แซ่บ่โดนเด้มันเป็นข้าวไหม้แหม
ผสมบ่
อันนี้ก็ผสมอยู่ใส่ข้าวขาวไว้
ถ้าบ่ผสมสิแข็งเด้จ้ะ
แมน
บ่
แข็งจ้ะ
แช่จักนาที
โอ้โดนประมาณสองชั่วโมงหุ่นเด้สองสามชั่วโมงหุ่นเอาโจ๊กกันเลยค่ะยังอีกกล่องหนึงเหมือนไงหุ่นพากันมา
อืม เป็นข้าวใหม่บ่
ข้าวไหม้ค่ะข้าวไหม้ เอาแนมกินเองนะลูกกินอ่ะ แต่มันเป็นบุญหลายดีใจหลายจะได้มาพ่อน้อง
อืมไปขอถุงนำไผน้อบัดนี้
ถุงสิเอาให้พ่อแน่นี่นี่อันเฮ้ยมันก็บ่มีถุงใหม่เนาะ
บ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยว
บ้านเราเลยค่ะมันมีอีกกล่อง
ขอบคุณเด้อ
จ้า ถุงใจ
พอดีคุณแม่ให้ปั้นข้าวเหนียว
เสียงจากเวทีทำการแสดงสด
ขอบคุณค่ะโอ๊ยได้ข้าวเหนียวแล้วบัดนี้
หมอลำเสียงวิหค นกพงศกรครับเป็นแฟนที่รักครับ
เอาเอาแม่เอาแม่เจ้า
ตอนนี้กราบสวัสดีทักทายไปยังทีมงานผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าของพื้นที่ครับกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณ
แซ่บบ่ค่ะ กินข้าวหน้าเวที
พระเถรานุเถระหลวงพ่อพระครูรวมไปถึงพระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูป
เอานี่ โอ้ นิ่มๆเนาะ นี่แหละเพิ่นก็ให้นี่
ในอารามแห่งนี้พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงบ้านโนนสมบูรณ์พี่น้องจากหลายๆอำเภอพี่น้องจังหวัดอุดรธานีพี่น้องจากหลายๆจังหวัดครับที่เดินทางมาให้กำลังแรงใจหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรนะครับในค่ำคืนนี้มือนี้ครับผมหมอลำลูกหมอลำหลานพี่น้องจากอำเภอกูแก้วจังหวัดอุดรธานีนะครับผม
คือมานอนเฝ้าคักแท้
บ่ได้นอนไปบวชชีพราหมณ์เลยบ่ได้นอนเลยอยากนอน
บ้านไก่เลื่อนเครื่องนะครับได้ มีโอกาสมาทำการแสดง้ให้พี่น้องได้ม่วนได้
โอ บวชอยู่วัดไหนค่ะ
อยู่นี่ล่ะ
ซื่น
โอ้มื้อคืนเพิ่นมีงานอยู่นี่บ่
นะครับณ สถานตรงนี้นะครับถือว่าเป็นบุญ
บวชชีพราหมณ์
โอ้คนหลายบ่ค่ะคุณแม่
ใหญ่ครับพี่น้องครับ เป็นงานยกช่อฟ้านะครับศาลาการประเรียน
หลายหลาย หลาย มืด สวดสอดแจ้งบ่ได้นอนก็เลยอยากนอน
นะครับผม พี่น้องครับมือนี้พี่น้องได้มาเฮ็ดบุญได้เบิ่งหมอลำใหญ่
ค่ะเอานอนนอนท่าหมอลำ อยู่บ้านนี่ล่ะว่าติ
นะครับถือว่า
นอนท่าหมอลำค่ะ
เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับที่พี่น้อง นะครับได้ให้
อู้สาดเสื้อสะอ่อนเนาะ
หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรมาร่วมเฉลิมฉลองหรือว่ามาร่วมในกุศลนี้นะครับจากการสร้างสรรค์งานนะครับในปีที่ห้าของบอสนกพงศกรของบอสนกนะครับพี่น้องครับ
ปูเต็มเบิดบอกของเจ้าของเบิดบ่นี่
รังสรรค์งานโชว์สวยๆบนเวทีให้พี่ให้น้องได้ม่วนได้ซื่นโดยครูเบลอลังการโชว์ครับพร้อมกับทีมงานเอื้อยอายแดนเซอร์เฮ้าล้นเวทีครับวันนี้ นะครับผม พี่น้องได้ยินเสียงดนตรีนะครับการบรรเลงโน้ตสากลจากทีมงานเสียงวิหกแบรนด์ครับ ไฟ
เว้ยมากินตะเวนแท้
สวยๆนะครับแสงสีไฟสวยๆบนเวทีแห่งนี้
มาเอาตะเวนแท้ เสได็ยุข้าวเหนียวดำขอน้ำเพลิน
จากอาจารย์ยักษ์มาสเตอร์ดีไซน์ครับพร้อมกับ sound engineer เสียงทรงพลัง
ข้าวเหนียวดำ น่าขอน้ำเพลินอยู่หันเพิ่นให้มาเอฟซีเพิ่นให้มา
จากทีมงาน กบซาวสองพันแปดครับพร้อมกับบาวพลินมือมิก
แซ่บแซ่บ เอาซิมค่ะ
มือนี้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นเต็มรูปแบบกันแน่นอนนะครับที่พี่น้องเห็นการ
โอ้ยสิอยู่ฮอดบ่ลำเตยบ่นี่มาเอาตะเวนเนี่ยนี่
check sound การเตรียมความพร้อมทุกอย่างนะครับ
สอดแจ้งเนาะค่ะเนาะ
รวมไปถึงมือนี้นำเอารับเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นมาฝากพี่ตอนน้องครับ
บ่ค่ะ
รับเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นในมือนี้นะครับในปีนี้ฤดูกาลนี้นะครับมีอยู่สองเรื่องนำกันบ่ว่าจะเป็นเรื่องแรกนะครับอิทธิพลคนโซซาน้ำตาโสเภณีเรื่องที่สองนะครับแม่ยารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยนะครับผมจากการกำกับของบอสนกพงศกรนะครับรวมไปถึงสบัดปลายปากกานะครับแต่งเป็นกรร้องกรล่ำโดย
ค่ะ
อาจารย์สายฝนม่อนสวรรค์นะครับผมประพันธ์ก่อนให้พี่น้องได้ม่วนได้ซืนนะครับฝากน้ำแดงกันละกันครับนี่คือ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับพร้อมกับทีมงานลูกๆศิลปินนะครับอีกหลายๆชีวิตทีมงานพระเอกนางเอกนะครับรุ่นใหญ่นะครับมากความสามารถ
แซ่บบ่ค่ะคุณแม่
รวมไปถึงทีมงานศิลปินพระเอกนางเอกดาวรุ่งดวงใหม่ที่เขามาเสริมทัพในฤดูกาลนี้ครับ
ข้าวเหนียวดำ เอฟซีเพิ่นให้มาค่ะ
เต็มรูปแบบกันแน่นอนมือนี้อีพออีแม่เฮ้านะครับเขามาจับจองมองนางเหลียวไปทั้งหน้าเป็นตาชื่นใจพี่น้องสาดเต็มหน้าเวทีอยู่นะครับผมพี่น้องมาจับจองบนนางหลักกลับไป
นิ่มนิ่ม
บ้านนะครับเสร็จจากภารกิจเรียบร้อยพี่น้องกระจังสี่กลับเขามานะครับผม นั่งถาเบิงมูลูกมูหลานสามทุ่มโดยประมาณนะครับนี่คือเวลาทำการแสดงของหมอลำเสียงวิหก นะครับฝากทุกๆซิงเกิลทุกๆผลผลิตนะครับบนเวทีแห่งนี้ให้พี่น้องจังหวัดอุดรธานีเฮ้าให้พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงจากหลายๆหม่องจากหลายบองซอยเชียร์ซอยสนับสนุนนะครับประวาสิเป็นซิงเกิลของน้องอาอายนะครับใจสับบนเกาะนาคีเอ็นขวัญในอาย
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ของ ลูกหลานอีพออีแม่ทางอำเภอไชยวานน้องแพ้วธิดานะครับผมลูกหลานอุดรธานีเฮ้า
ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์และกดกระดิ่งให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
หยาดน้ำตาที่เอราวัณ ของกำนันแท้พี่น้องหมู่บ้านนี่เพิ่งปล่อยไปนะครับนักหัวไผ นะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นซิงเกิลทุกๆซิงเกิลนะครับจากการสร้างสรรค์ของค่ายเพลงเป็นหนึ่งนะครับพี่น้องก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้ทางช่อง YouTube นะครับพี่น้องครับเข้าไปกดไลค์กดติดตามนะครับบ่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับที่เป็นอาเพจทุกเพจของลูกๆศิลปินหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับพี่น้องถือว่าเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องเข้าไปเบิ่งความเคลื่อนไหวเข้าไปเบิ่งคิวงานเมื่อนี้เล่นใสเมื่ออื่นไปใสนะครับพี่น้องครับแล้วก็ฝากอีกน้ำแนกกันแล้วกันนะครับเพราะว่าสิเป็นรถแห่ทั้งสองหน่วยนะครับรถแห่หมอลำเสียงวิหกนกพง